สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะในนามของมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมเชียงใหม่นะคะ โดยพี่เล็กแสงเดือนชัยเลิศ เราต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ บริษัท
ขอบคุณครับ
XML Solar Cell ค่ะ โดยคุณเจษฎาเฉลิมชุติเดชนะคะ หรือว่าคุณแอลนะคะ เราได้รับความอนุเคราะห์ดวงไฟใช่ไหมคะที
ครับผมเป็นดวงไฟโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้เราก็ได้รับเป็นชุดที่ 3 แล้วครับผมเป็นผู้มีอุปการะคุณนะครับผมแล้วก็สงเคราะห์สัตว์อย่างต่อเนื่องนะครับผมโดยดวงไฟเหล่านี้ครับก็ได้มาใช้ในโครงการของเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นชุดแรกนะครับผมเอาติดให้น้องลิง
ไปติดให้กับลิง100 กว่าชีวิตที่เชียงดาวนะคะชุดที่ 2เนี่ยก็ไปที่
เชียงดาวนะครับผม
Cat Kingdom
Cat Kingdom ชุดนี้เช่นเดียวกันครับชุดนี้ก็จะไป Cat Kingdom แต่ว่า Cat Kingdom อันนี้ครับเพราะว่าเป็น Cat Kingdom ตัวใหม่ที่เรากำลังจะเปิดในเร็วๆนี้เพราะว่าเรามีแมวเยอะขึ้นครับเราก็ต้องการพื้นที่กว้างให้น้องแมวได้มีอิสระเดินแล้วก็ดวงไฟเป็นสิ่งที่สำคัญครับส่องสว่างในเวลากลางคืนเพราะว่าอยู่ที่เนี่ยครับต้องแจ้งเลยว่าเราอยู่ในธรรมชาติเนาะอยู่ในป่าในเขาเนี่ยซึ่งบางครั้งบางทีเนี่ยกระแสไฟฟ้าอาจจะไม่เสถียรครับเกิดกระแสไฟฟ้า ขัดข้องนะครับผม
ใช่
อาจจะไม่มีไฟส่องสว่างในการดูแลสัตว์ตัวนี้แหละครับผมช่วยเราไว้อย่างมากครับ
ช่วยทั้งแมวด้วยช่วยทั้งพนักงานที่ดูแลสัตว์ที่นี่ด้วยนะคะในยามค่ำคืนคือสำคัญกับเรามากจริงๆแล้วก็ช่วย
ใช่ครับ จริงๆครับผม
save พลังงานเป็นอย่างมากเลย นะคะทุกครั้งที่เราขอความช่วยเหลือไปนะทางคุณแอลเขาจะบริจาคให้เราตลอดทุกครั้งเลยค่ะที
ใช่ครับได้รับการ เขาเรียกดูแลเป็นอย่างดีนะครับ
ใช่
จากคุณแอลนะครับผมนี่นะครับตัวนี้นะครับที่ได้มาครับเรามีอะไรบ้างครับพี่โบหนึ่งเลยครับนี่ไฟโซลาร์เซลล์ครับก็มีแผงโซลาร์เซลล์ครับแล้วก็มีดวงไฟแบบนี้มาพร้อมรีโมทนะครับผมแล้วก็ใช้งานง่ายครับผมมีคู่มือมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ครับผมเป็นรุ่น
อันนี้ ทีพี่โบต้องบอกเลยนะว่าใช้ดีมากๆพี่โบไปใช้ที่เชียงดาวนะคือสามารถที่จะถือเข้าไปใช้ตามที่ต่างๆได้อย่างสะดวกสบายมากๆด้วย
ครับ ใช่ เพราะว่า แข็งแรงทนทานครับแล้วก็มีขาตั้งนะครับผมเราสามารถยกได้เลยนะครับตัวรุ่นนี้ครับผมเป็นรุ่น500
ใช่ค่ะ
วัตต์นะครับนี่ก็ถือว่าส่องสว่างนะครับผมไม่แรงเกินไปแล้วก็ไม่อ่อนเกินไปกำลังดีพกพาง่ายครับผมติดตั้งง่ายสะดวกนะครับผมนี่แบบนี้เลย
ค่ะยังไงทางเราก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณแอลมากๆอีกครั้งหนึ่งนะคะจากหัวใจของพวกเราทุกคนเลยแล้วก็สัตว์กว่า
ครับผม
5,000 ชีวิตที่อยู่ที่นี่นะคะรวมถึงเดี๋ยวตอนติดตั้งนะคะที่
ใช่ครับ
Cat Kingdom ใหม่จะมีแมวอีกประมาณ 1,500 ชีวิตที่อยู่ที่นั่นใช่ไหมคะที่เป็นแมวจรที่ทางมูลนิธิของพี่เล็กเนี่ยช่วยเหลือมาจากทั่วประเทศเลยเดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะเอาภาพสวยๆมาให้ชมกันนะคะ
ใช่ครับ ครับผมขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ